ยิ้มแล้วสวย ยิ้มแล้วสุข ยิ้มแล้วรวย ก่อนอื่น ข้าพเจ้าขอรบกวนท่าน กรุณาช่วยกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และกดรูปหัวใจ ให้การสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำบทความดีๆ มีสาระต่อๆไป กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รายได้ที่ท่านให้การสนับสนุนช่องนี้ ข้าพเจ้าจะนำไปสมทบกับเงินของข้าพเจ้าส่วนหนึ่ง เพื่อจัดหาอาหารแจกจ่ายกับผู้ยากไร้ต่อไป รอยยิ้มนั้นมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ยิ้มได้ เราดีใจเราจึงยิ้ม เรามีความสุขเราจึงยิ้ม เวลาเราได้พบเพื่อน พบคนที่เรารักที่เราพอใจ เราจะยิ้ม สุนัขเวลาที่มันเจอเจ้านายที่หายไปหลายวัน มันจะดีใจมากๆ มันจะกระดิกหาง ทำไมมันไม่ยิ้มล่ะ หมายิ้มไม่ได้ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ยิ้มเป็น การยิ้มจึงเป็นกิริยาที่สุดล้ำค่าของมนุษย์ แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบัน มนุษย์ได้ใช้กิริยานี้น้อยลงไปมาก ยิ้มน้อยลงไปมาก เป็นรอยยิ้มที่หายไป เมื่อรอยยิ้มหายไป ความสวยก็หายไป ความสุขก็หายไป เงินทองก็พลอยหายไปด้วย โดยเฉพาะบ้านเราสมัยหนึ่งคนไทยเรายิ้มเก่ง จนได้รับฉายาว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม Land of Smile แต่ปัจจุบันหันไปที่ไหน เจอแต่คนหน้าดำคร่ำเครียด ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยแย้มกันเลย เป็นบรรยากาศที่ไม่ดีเอามากๆทีเดียว เราควรเรียกรอยยิ้มที่หายไปหวนกลับคืนมา ให้ความสวยหวนกลับคืนมา ให้ความสุขหวนกลับคืนมา ให้เงินทองไหลมาเทมา บางคนอาจจะบอกว่าในสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ทำมาหากินลำบาก เงินทองไม่พอใช้เช่นนี้ จะให้ฉันยิ้มออกได้อย่างไร รอให้ฉันมีเงินพอใช้ก่อน และฉันจะยิ้มสวยๆให้ดู ทำไมเราต้องรอให้มีเงินก่อนและค่อยยิ้ม ทำไมไม่ยิ้มสวยๆให้ดึงดูดเงินเข้ามาล่ะ สุภาษิตจีนมีอยู่คำหนึ่งที่ว่า อิเซี่ยวเจียเฉียนโฉ ยิ้มครั้งหนึ่ง ความทุกข์สารพันพลันมาลายหายไปสิ้น แม้ความทุกข์จากการเงินไม่พอใช้ก็จะหายไปด้วย เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้ เพราะเวลาที่เรายิ้มใจเราจะมีความสุข การมีความสุขจะทำให้สมองเราโล่ง สมองโล่งทำให้เกิดปัญญา ปัญญาจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้ ผิดกับถ้าเราหน้าบึ้งไม่ยิ้ม ใจเราจะเครียด สมองจะตื้อ เราจะตันต่อปัญหา รอยยิ้มของมนุษย์จึงเป็นกิริยาที่สุดล้ำค่าที่สวรรค์ทรงประทานมาให้กับมวลมนุษย์ และเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับพรสวรรค์นี้ และรอยยิ้มทำให้เกิดผลดีมากมายต่อชีวิตเรา ทำให้เราสวย ทำให้เราหล่อ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราประสบความสำเร็จ รอยยิ้มจึงดีด้วยประการฉะนี้ เมื่อรอยยิ้มมีผลดีมากมายเช่นนี้ แล้วทำไมคนจำนวนหนึ่งจึงไม่ยอมยิ้ม ผู้ชายที่ไม่ยอมยิ้มเขาเรียกว่าไอ้เสือยิ้มยาก ผู้หญิงที่ไม่ยอมยิ้มเขาเรียกว่านางสิงห์ไม่ยอมยิ้ม ข้าพเจ้าเคยพบทั้งคนที่ยิ้มเก่งและคนที่ไม่ยอมยิ้ม คนที่ยิ้มเก่งข้าพเจ้าได้พบครั้งเมื่ออาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แรกๆนึกว่าสุภาพสตรีท่านนี้ยิ้มให้กับเรา ที่ไหนได้หน้าเธอเป็นอย่างนี้เอง เป็นคนมีหน้ายิ้มเพียงหน้าเดียว สืบไปสืบมาปรากฏว่าเธออยู่บ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าที่ข้าพเจ้าไปติดต่อค้าขายด้วย ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าไปพบท่าน ไม่เคยเห็นท่านยิ้มเลย นี่ก็เป็นคนหน้าเดียว เป็นคนหน้าไม่ยิ้มเพียงหน้าเดียว ไม่นานก็ได้ข่าวว่าท่านเสียชีวิตแล้ว การยิ้มเกิดผลดีต่อชีวิตเราอย่างมากมาย การยิ้มยิ้มเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว แต่เราควรฝึกให้ยิ้มได้ในเกือบทุกสถานการณ์ แรกๆอาจจะยิ้มไม่ได้ ก็ใช้การฝืนยิ้มก็ได้ หรือจะใช้วิธีที่หลวงพ่อเราสอนไว้ คือการทำใจยิ้ม การทำให้ใจยิ้มทำอย่างไร ก็ด้วยการทำใจให้มีพรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตา ใจที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข สองกรุณา ใจที่ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ สามมุทิตา พลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขและประสบความสำเร็จ สี่อุเบกขา รู้จักทำใจให้เป็นกลาง อีกทั้งต้องรู้จักการปล่อยวาง รู้จักการมองโลกในแง่บวกตามความเป็นจริง พยายามไม่เกลียดไม่แค้น ไม่พยาบาทผู้อื่น หากเราทำใจได้เช่นนี้ ใจเราย่อมเป็นสุข ใจเราย่อมเบิกบาน ใจเราจะยิ้ม เมื่อใจเรายิ้ม กายเราก็จะยิ้มตามโดยปริยาย ใจยิ้มนี้เราสามารถยิ้มได้ตลอดเวลาไม่เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างไร เดินก็ยิ้ม ยืนก็ยิ้ม นั่งก็ยิ้ม กินข้าวอยู่ก็ยิ้ม คุยกับใครก็ยิ้ม ตำหนิว่ากล่าวตักเตือนใครก็ยิ้ม นอนหลับก็ยิ้ม แม้ในความฝันก็ยังยิ้ม เมื่อทุกวินาทีทุกตารางนิ้วของชีวิตเรามีแต่รอยยิ้ม แล้วจะเหลือเนื้อที่ที่ไหนที่จะให้ความทุกข์ใดๆแทรกตัวเข้ามาได้ ดังนั้นเมื่อสวรรค์ทรงประทานรอยยิ้มมาให้เรา เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับพรสวรรค์นี้ เราจึงสมควรใช้ประโยชน์สูงสุดจากพรสวรรค์นี้จากรอยยิ้มนี้ วันนี้ท่านยิ้มแล้วหรือยัง ด้วยความปรารถนาดีจากกพรพันธ์ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วย และหากท่านเห็นว่าบทความนี้พอมีสาระประโยชน์บ้าง โปรดแชร์ต่อไปยังญาติสนิทและมิตรรักของท่าน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ที่ดีๆให้แก่กัน อันเป็นธรรมทาน ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดี